สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายก็จะมารีวิวนะคะต่างหูเช่นเคยนะคะ ซึ่งเป็นต่างหูที่ทุกคนพูดถึงกันเยอะมากๆนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเจ้าตัว Hermes นะคะ pop H นะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยฝ้ายทำรีวิวที่เป็นไซส์ regular นะคะ หรือว่าไซส์ปกติของเขาไปนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยฝ้ายชอบมากนะคะ แล้วก็สาวๆหลายคนเนี่ย
ก็หลังไมค์มาถามนะคะว่าพี่คะแบบอยากให้เทียบไซส์ที่แบบมันต่างกัน
เพราะเขาจะมีไซส์มินิอีกขนาดหนึ่งนะคะ ในบ้านของ pop H ตัวนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยฝ้ายก็มีทั้ง2ไซส์นะคะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเทียบกันให้ดูนะคะ ว่าระหว่างไซส์ธรรมดาไซส์ปกติเนี่ยกับไซส์ที่เป็นไซส์มินิเนี่ยใส่แล้วต่างกันไหมนะคะ หรือว่าขนาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ อยากรู้ว่า2ไซส์นี้นะคะ ต่างกันยังไงนะคะ ใส่แล้วจะแบบอันไหนเหมาะกับเรานะคะ ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ ทั้ง2กล่องนี้นะคะ เป็นต่างหูที่เป็นของตัว pop H ทั้งคู่นะคะ กล่องจะเท่ากันเลยนะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนละไซส์นะ แต่ว่ากล่องเท่ากันนะคะ เปิดมาตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำเนาะ อันนี้เป็นไซส์ปกตินะคะ หรือเรียกว่าไซส์ regular ของเขานะคะ ที่เป็นรุ่น pop H นะคะ
ส่วนอีกตัวหนึ่ง
อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์มินินะคะ ก็ชื่อว่า mini pop H นะคะ คือพอเปิดดูแบบนี้เนี่ย ไซส์มินิเนี่ย มันมีความน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะ เห็นแล้วแบบ
อุ้ยทำไมน่ารักแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ ก็อันนี้ถ้าเกิดอยู่บนแป้นนะคะ ก็ขนาดแล้วก็ไซส์ความแตกต่างกันจะประมาณนี้นะคะ ทั้งสองสีนี้นะคะ เป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ คือเป็นสี white นะคะ แต่ว่าอะไหล่เนี่ยสังเกตไหม คือไม่รู้ว่ามองผ่านกล้องอาจจะเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอะไหล่จะสีไม่เหมือนกันนะคะ ตัวใหญ่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นอะไหล่สี rose gold นะคะ ส่วนตัวมินิเนี่ยจะเป็นอะไหล่สีทองนะคะแค่ว่าแบบถ้าเกิดเป็นด้วยแสงตอนกลางวันอะมองด้วยตาเปล่าอะมันก็คล้ายๆกันนะ แค่ว่าเจ้าสีทองเนี่ยมันจะมีสีทองที่มันโดดเด้งออกมาชัดมากกว่านะคะ เจ้าตัว rose gold เนี่ยเป็นทองอมชมพูอ่อนๆนะคะ ถามว่าต่างกันเยอะแยะมากไหม
คือถ้าเกิดมองไกลๆอ่ะมองไม่เห็นแน่นอนว่าเป็นอะไรสีอะไรนะคะ แต่ต้องแบบซูมใกล้ๆอ่ะถึงจะเพิ่งเห็นว่าอ๋ออันนี้มันทองเนาะอันนี้มัน rose gold เนาะ
เดี๋ยวมาเริ่มที่ไซส์เล็กก่อนละกันนะคะ ไซส์เล็กก็คือน้องคนนี้นะคะ เอาจริงๆตัวไซส์เล็กอะเป็นตัวที่สาวๆในตลาดแล้วก็เห็นหลายๆรีวิวอะกรี๊ดกันค่อนข้างเยอะนะ เยอะกว่าไซส์ใหญ่นะ ส่วนตัวก็คือแบบตอนแรกอะฝ้ายก็สองจิตสองใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะซื้อไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ดีอะไรเงี้ย
แต่อย่างที่บอกนะคะ อย่างพี่สาวหรือเพื่อนฝ้ายเนี่ยเขามีไซส์นี้กันติดหูอยู่นะคะ แล้วเหมือนฝ้ายเห็นทุกครั้งฝ้ายก็จะแบบเฮ้ยทำไมมันเล็กอะเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยละกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
โอเค นี่ก็คือไซส์มินิ pop H นะคะ ก็จะมีความตะมุตะมิน่ารักเหมือนกันนะ ก็คือถ้าเกิดมองจากกล้องก็เหมือนจะเป็นแบบเล็กๆติดอยู่ที่หูนะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายว่ามันก็น่ารักนะ มันก็มีความแบบตะมุตะมิเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ด้วยความที่เป็นคนชอบต่างหูอันที่มันแบบใหญ่หน่อยคือเป็นคนหน้าใหญ่อย่างที่บอกเนาะพอหน้าใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยพอต่างหูมันเล็กอะ่ะมันก็จะ take พื้นที่ใบหน้าเราเด่นกว่าต่างหูอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้ต่างหูเนี่ยมันพอที่จะสู้ความใหญ่ของใบหน้าได้นะคะแต่ว่าถามว่าอันนี้น่ารักไหมน่ารักนะเนี่ยน่ารักเลยนะคะตะมุตะมิมาก
ก็สีขาวก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะโดดเด้งออกมาจากสีผมนะคะแล้วก็หาชุดเข้าได้ค่อนข้างง่ายนะคะก็เลยซื้อเป็นสีขาวมานะคะ
ก็อาจจะเหมาะกับแบบชุดที่ไม่อยากให้มันเอิกกระเริกเกินไปหรือว่าการแต่งตัวแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ยไม่ต้องการความแบบตะโกนตัว H Hermes มากอะไรอย่างงี้นะคะฝ้ายก็น่ารักดีนะคะแต่ว่าส่วนตัวฝ้ายอ่ะเดี๋ยวใส่ตัวใหญ่ให้ดูว่าทำไมส่วนตัวใจฝ้ายถึงชอบไซส์ใหญ่มากกว่านะคะอันนี้ใส่ไซส์ใหญ่ไปแล้วนะคะเห็นไหมไซส์ใหญ่อ่ะมันจะมีความใหญ่ก็นั่นแหละมันก็ใหญ่กว่าจริงๆนะส่วนตัวฝ้ายนะก็คือมี2ไซส์มันก็ดีนะคะแต่ว่ายังคงชอบไซส์ใหญ่มากกว่านะคะเนี่ยมันก็จะเห็นชัดกว่าแบบดูหรูขึ้นมาดูเด้งขึ้นมานะคะแล้วแต่คนนี่นะฝ้ายว่าบางคนถ้าเกิดหน้าเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าเล็กๆอ่ะก็อาจจะเหมาะกับไซส์เล็กมากกว่าพอใส่ไซส์ใหญ่มันดูแบบเยอะไปอะไรอย่างนี้นะคะฝ้ายว่าก็ต้องลองเลือกเอาเนาะว่าตัวเองเนี่ยจะเหมาะกับไซส์ไหนนะซึ่งฝ้ายเองก็เลือกนานมากนะกว่าที่จะได้มาตอนแรกอะได้ไซส์ใหญ่มาก่อนนะคะแต่ว่าเหมือนแบบ
มันแบบมันคันเนาะมันอยากรู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราใส่จริงๆอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงนะคะ
ก็เลยไปจัดคู่เล็กมาอีกไซส์หนึ่งนะคะก็แบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวจะเปรียบเทียบไซส์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะนี่นะคะเจ้าตัว H นะคะใหญ่กับ H mini นะคะซึ่งเจ้าไซส์ปกตินี่นะคะความสูงของเขานะคะฝั่งนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 เซนนะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1เซนนะคะด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนเจ้าไซส์มินินะคะด้านความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.9 เซนนะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.7 เซนนะคะส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเทียบด้านข้างให้ดูนะคะมันก็จะเหมือนกันนะคะเป็นกลมๆวงรีเหมือนกันนะคะนี่จากกล้องไฟไม่แน่ใจนะว่าเห็นไหมว่าอันนึงเป็น rose gold อันนึงเป็น gold อะซึ่งถามว่าถ้าเกิดให้ไฟเชียร์นะว่าจะซื้อไซส์ไหนกันนะคะระหว่างเจ้าไซส์ธรรมดานะคะกับไซส์มินินะคะมันอยู่ที่คนชอบเนาะเพราะบางคนก็ชอบต่างหูอันเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็จะมาทางนี้ได้นะคะแล้วก็จะดูแบบตะมุตะมิอย่างที่บอกนะคะแต่ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายก็ยังชอบน้องคนนี้อยู่นะคะแล้วก็เรื่องของราคานะคะราคาของ2ไซส์นี้เนี่ยขอบอกก่อนเลยว่าในช็อปเนี่ยฝ้ายไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าช็อปไทยเนี่ยอย่างที่บอกในการตามหาน้องรุ่นนี้เนี่ยนะคะทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะมาหลายปีมากนะคะก็ไม่ได้นะคะช็อปไทยไม่มีของเลยนะคะที่ฝ้ายซื้อมาเนี่ยที่เห็นเนี่ยทั้ง2ไซส์นี้นะคะ
เป็นแบบมือสองนะคะซึ่งก็ ราคาไม่ค่อยต่างกันมากค่ะมือ2นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งเนี่ยเป็น new เลยเนี่ยเห็นอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งราคาในช็อปอะฝ้ายไม่รู้จริงทุกคนคืออยากได้จากในช็อปอยากรู้จากในช็อปเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันหาไม่ได้เลยใครหาได้ใครหาเจอนี่คือโชคดีมากๆเลยนะถ้าเกิดได้แบบเจ้าคู่นี้จากในช็อป
โอเคค่ะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ ตั้งใจจะมาทำคลิปเทียบให้ดูกันนะคะ เพราะว่าส่วนตัวฝ้ายเองเนี่ยก่อนที่ฝ้ายจะซื้อเนี่ยฝ้ายก็หาภาพเทียบคลิปเทียบนานมากว่าเอ้ยเจ้า2ตัวนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นคนทำนะคะ วันนี้เลยตั้งใจจะมารีวิวกันให้ดูนะคะ อยากที่จะสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเอาไว้ได้นะคะ หรือว่าคุยกันเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ฝ้ายขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ